โอเค ครับตอนนี้นะครับเขาก็ได้เดินทางมาถึง น้ำตก ชั้นแรกแล้วนะครับ ก็คุ้มค่าครับกับการเดินทาง การเดินทางก็ไม่ได้ยากมากนะครับ ก็ มีเส้นทางเดินที่ ทางชาวบ้านแล้วก็ผู้นำเป็นได้ ทำมาแล้วนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่สวยนะครับ แล้วก็เดินไม่ได้ ยากลำบากมากนักนะครับ ก็บอกว่าจะเป็นผู้หญิงก็เดินได้ครับ น้ำตกสวยมากนะครับเราจะเห็นว่า เป็นหน้าผาสูงชันเลยนะครับ แล้วก็ มีน้ำตกตีไหลมานะครับ ซึ่ง ตอนนี้ ที่เราเห็นก็ น้ำอาจจะน้อยไปสักน้อยหนึ่งนะครับ อ่า ตรงนี้เป็น ห้องว่า เป็นหินรูปหัวใจครับตรงนี้นะครับ หินรูปหัวใจนะครับ หัวใจพี่นี้มีแต่น้องฮะ <laughs> ครับ ส่งมาแบบไม่ถามเลย สุขภาพสุขภาพนะฮะ เมื่อกี้ก็ พะเลิดก้นตั้งปอดไปหนึ่งรอบนะฮะ อ่ะนะครับ ก็สวยมากเลยครับ สมกับการที่เดินทางมานะครับ ซึ่ง การเดินทางคาดว่าน่าจะประมาณสัก เจ็ดร้อยเมตรก็ครับพี่ จากข้างนอกนะครับ ก็น่าจะประมาณนั้น โอ้ สวยมากเลยครับ อ่าตอนนี้เป็นชั้นที่หนึ่งนะ เสียวไปเนาะ <laughs> เพราะผู้ใหญ่ทอดเจียงเห็นป่ะ ใส่หากาเซฟตี้เนี่ยผมเสียวไป <laughs> มันมื่นนะ ใส่เหียใส่เหีย